ไปเร็วกลับบ้าน ผจญภัยหลายวันละ
โอ้ยผู้บ่าว บักดำ มักแท้ว่ะ
ไปกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยววันพาออกมานานละ
โอ้ยมักบักดำมาหันเว้ย บักดำล้อรอ โอ้ย บรรยากาศยามแลงดีคัก หึ ผู้ใดเอิ้นพยูน
อันนี้
พยูน
สวยสวย
สวยสวยมาวิ่ง
เขาสวยดูนี่ เขาสวย สวยคะ สวยดูนี่สิ สวย เขาสวย
โอ๊ยไม่สนใจเลย
สวยดูนี่สิ
เฮ้ยอะไรอะ
ฮะ แมว เป็นหยังภาษาแมว
โอ้
มันเห็นบ่อยแล้วไง มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
จริงเปล่า
ฮัลโหล แมว
เอาสูตร
แมว
นั่นน่ะเริ่มแล้ว เห็นไก่
เหี่ยวกัน เหี่ยวกันเหี่ยวกัน
เห็นไก่หรือเปล่า
เออมันเห็นไกล แต่มันบ่ปานใดมันอยากได้แมว ไป เห็นไหมเขาสวยไม่สนใจเลย มันบ่ได้ตื่นเต้นน้ำมงน้ำแมวเด้ สวยปะสวย สวยมาค่ะ มาค่ะมาค่ะ ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ได้เวลาเข้าบ้านแล้ว เจวันบอกว่าออกมาตั้งแต่ห้าโมงละ มามาหาผัวเร็ว มาหาผัว
โอตีรัก มาแล้วบ่ตีรัก โอ้ก่อยขึ้นหอดเจ้าแห้ง โอ้ โยงตีรักก่อยมาแล้ว
เปื่อนมาพร้อมได้เจ้า มันยังบ่อยากเข้าได้แม่นยังอยากไปต่ออยู่ สวยมามาศาลาเลยสวย สวยมา โอ้ โวยวายแล้วบอกเขาเจ้า
หืม ไม่อยากไปแล้วศาลาเมื่อย สวยเมื่อย ไม่อยากไปแล้วอยู่น้ำมันนี่เด้อป่จ้า
เอ้ยแล้วสิอยู่
ตีรัก ตีรัก
หันมันห่องมาแล้วบอกเขาเจ้า
แล้วแต่รถไม่ได้สนใจดอก ออกมาแล้วโสด ออกนอกบ้านแล้วโสดบ่มีหูไม่รู้จักว่าผัวคือหยัง
เจ้า มาสวยกลับปะปะปะสวย สวยมา บอกง่ายไง พูดง่ายมากเขาสวย ปะปะปะเข้าบ้านปะเขาเจ้าไม่ไหวแล้วเขาเจ้าคิดถึงจะตายละ มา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  เอ้ยบัดพ่อเอิญเข้าบ้านย่างซาซะ
พี่สวย
ไปเข้าบ้านนี่ ที่รักโอ้ขึ้นฮอดขึ้นฮอด
โอ้พี่สวยมาจากไหนอ่ะ
ไปเข้าบ้าน ปิดคลิปหนึ่งสองสาม